ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวีดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่ๆน้าๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบตรงไหนก็ add ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับพี่ๆน้าๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมเริ่มที่องค์แรกเลยนะผม นี่ครับ เป็นเหรียญพระพุทธนะผมนี่ครับพระพุทธสีหิงนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นนี่ครับพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชนะผม นี่ครับเหรียญก็ถือยังว่าสวยอยู่นะครับ ออกปีลึกนะครับเหรียญนี้ออกปีหนึ่งเจ็ดนะผมปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานี่เสด็จเททองหล่อนะครับผม เกจิสายภาคใต้ก็มาปลุกเสกนะครับหลายท่านมากนะครับผม นี่ครับขุนพันธลักษณ์ อาจารย์ชุ่มชัยคีรีนะครับก็เป็นมาร่วมปลุกเสกในพิธีนะครับผม อาจารย์นำวัดดอนศาลานะครับ นี่ออกปีหนึ่งเจ็ดนะครับปีลึกเลยนะครับผม นะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ สายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันแพงอยู่นะครับ นี่ครับสวยๆก็หลักพันนะครับผม นี่ครับเหรียญนี้ก็ เอามาแบ่งปันพี่ๆนะนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเหรียญหนาๆคมๆนะครับถือว่าสวยนะผม นี่ครับขอบหนามากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นพระธาตุนะครับผม นี่ครับ นครศรีธรรมราชนะครับเหรียญนี้ออกปีหนึ่งเจ็ดนะผม นี่ครับพี่นะนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เหรียญนี้ก็แบ่งปันที่ สี่ร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม นี่ครับเหรียญดีพิธีใหญ่ปีลึกนะครับนี่ครับลูกศิษย์ลูกหาน่าจะเล่นกันแพงนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับ ครับโอเคครับผมเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญพระศรีวลีนะผมนี่ครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกปลุกเสกนะครับนี่ออกปีหนึ่งเจ็ดเหมือนกันนะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับผม อันนี้ออกที่จังหวัดแพร่นะครับผมนี่ครับสายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันแพงนะครับ นี่ครับประกันแท้นะครับสภาพสวยมากเลยนะครับผม นี่ครับปลุกเสกด้วยนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกลำปางนะครับ นี่ครับในงานสมโภชนะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม นี่ครับพระศรีวลีนี่ก็เป็น ที่รู้จักกันนะครับ โชคลาภนะครับผมนี่ครับ วัด วัดตำหนักธรรมนะครับ จังหวัดแพร่นะครับลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันแพงนะครับสภาพนี้นะครับก็เช่าหากัน เป็นหลักพันเลยนะครับผม นี่ครับผมมีมาแบ่งปันพี่ๆนะนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม สวยๆเลยนะครับหนาๆนะครับประกันแท้นะผม เดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่ หกร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยประกันราคานะครับนี่ครับเล่นหากันแพงนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม นี่ครับเข้าไปในกลุ่มดูนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับผมมามาแบ่งปันนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับพิธีดีนะครับหลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะผม ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเหรียญสวยมากเลยนะครับ สภาพนี้นะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับราคาเบาๆนะผม พี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับ หกร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ โอเคครับผมเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม โอเคครับ ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะผม นี่ครับเป็นเหรียญเม็ดแตงเล็กนะครับสวยๆนะครับออกพายเงินนะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะผม นี่ครับหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะครับสร้างน้อยหายากนะผมนี่ครับท่านหลวงพ่อนะครับเหรียญนี้นะครับ ออกพายเงินนะครับนี่ครับตอกนอหนูนะครับนวะนะครับแล้วก็ตอกโค้ดตรงสังคตินะครับผม นี่ครับหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงกำลังมาแรงเลยนะครับเกจิสายเหนียว นี่ครับเมือง นี่ครับเพชรบุรีนะครับผม ลูกศิษย์ลูกหารู้จักกันนะครับ นี่ครับวัดตาลกงนะครับเป็นเนื้อนวะโลหะสวยๆนะครับประกันแท้นะผม นี่ครับ ถ้าเลี่ยมนี่จะสวยนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เหรียญนี้ก็แบ่งปันที่สามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม ครับเนื้อนวะโลหะสร้างน้อยนะครับปีห้าสิบหายากนะครับสร้างแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเองนะครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับผม นี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับกำลังมาเลยนะครับหลวงพ่อนะครับ มาแบ่งปันที่สามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับพระปิดตานะครับผม นี่ครับพระปิดตามหาลาภนะครับหลวงพ่อแลวัดพระทรงนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับปิดตาหลวงพ่อแลวัดพระทรงนะครับ ปีสามเก้านะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆอย่างนี้ครับกล่องก็จะเก่าหน่อยนะครับผม นี่ครับหลวงพ่อแลวัดพระทรงนะครับจะต่อโค้ดคมๆตรง นี่ครับใต้นี่นะครับผมนี่ครับ ตรงใต้พระปิดตานะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับผมนี่ครับ เดิมๆเลยนะครับอยู่ในกล่องเก่ามานะครับผม นี่ครับมหาลาภนะครับ มหามงคลนะครับผม ครับหลวงพ่อแลวัดพระทรงนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็แล้วแคปรูปมาสอบถามได้นะครับผม นี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับเป็นตลับวงกลมอย่างนี้นะครับผม นี่ครับปิดตามหาลาภมหามงคลนะครับ พี่สามเก้านะครับผม อันนี้ก็แบ่งปันที่ สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เข้าไปอ่านประวัติดูนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับ สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ โอเคครับผม ก็ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผม พี่ๆนานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม แบ่งปันทุกองค์นะครับ เข้ามาต่อรองสอบถามได้นะครับ เช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม โอเคครับ ก็ฝากพี่ๆนานาคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม โอเคครับ ขอบคุณครับผม